คลิปนี้มาต่อกันที่ EP สอง ที่ราบสูงโบลาเวนค่ะ หลังจากที่เล่นซิปไลน์ที่น้ำตกตาดฟานกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ออกมาหาอะไรกินข้างนอกกันค่ะ ร้านที่เราทานนะคะ ก็จะออกมาจากน้ำตกตาดฟานไม่ไกลเลยนะคะ จะเป็นร้าน local ทั่วไป เมนูของเราวันนี้ก็จะเป็นก๋วยจั๊บยวนค่ะ เสิร์ฟมาพร้อมกับผักตะกร้าเบิ่มๆแบบนี้เลย พออาหารมาถึงนะคะ ทุกคนก็รีบโซยกันเลยเพราะว่าเริ่มหิวกันมากๆแล้วนะคะ แต่จะบอกว่าอาหารนะอร่อยมาก ทุกคนลองดูผลลัพธ์ดีเป็นไง
กินกันหมดแล้ว
นี่หมดเกลี้ยงกันทุกคนเลย
ไม่เหลือเลย หิวแห้ง
นี่ก็คือผลลัพธ์ของพวกเรานะคะ ไม่มีเหลือพอกินเสร็จนะคะ เราก็ออกเดินทางไปโฮมสเตย์กัน แล้วก็เตรียมข้าวของเตรียมเดินป่ากันค่ะ พอเก็บกระเป๋าเตรียมข้าวของกันเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็ลงมาเตรียมตัวกันอยู่ด้านล่างแบบนี้ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้ว
เราก็ออกเดินทางกันได้เลย
ไม่ใช่เพจเขาน่ะเขาถามเพจเขา เลยไปเลย
อ้าวถ่ายอยู่เหรอ โอ้ยไม่เห็นกล้องเลย ไม่เห็นกล้องเลย
ทางเดินช่วงแรกก็จะผ่านไร่กาแฟสวยๆแบบนี้นะคะ
เมล็ดกาแฟคือดกมาก
ได้แล้วแม่
เดินมาได้นิดเดียว พักกินน้ำกันนิดนึง
แม่มีถังออกซิเจนไหมคะ
<laughs> ถามหาถังออกซิเจนกันซะแล้ว
พักหายเหนื่อยแล้วก็เดินกันต่อเลยจ้า
เดินไปชูสองนิ้วชูสองนิ้ว เดินไปเดินไป
แล้วเราก็เดินมาถึงธารน้ำตกค่ะทุกคน จะบอกว่าวิวข้างหลังอะสวยมาก
ทุกคนแวะถ่ายรูปเรียบร้อย สวยมาก
สามสองหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยเอารูปไปให้ดู สมาชิกถ่ายรูป
อ้าวพลอยเอาบ้างพี่ถ่ายให้
ไปถ่ายรูปให้แม่หน่อย
สวยไหมล่ะดูวิวข้างหลัง สวยมาก
เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ไปกันต่อเลย
สาวเป็นไง <laughs> เดินดีๆจ้ะ มามามา
ขาใหม่เดินได้
ไปต่อค่ะทุกคน จริงๆตอนนี้น้องลูกหาบบอกว่าใกล้ถึงบริเวณจุดกางเต็นท์แล้วนะ
น้องตั๋วพี่ปะเนี่ย ตั๋วป่ะ <laughs> ไปแล้วก็ถึงแล้ว จริงเหรอ
ข้างบนมีเซเว่นไหมคะ
ข้างบนมีเซเว่นไหมจ๊ะ มีจ้า เสียงบอกมา ไป เดินต่อ คนข้างล่าง ไปต่อ ยาวๆไปจ้ะ ยังไม่ถึง น้องบอกว่าพรุ่งนี้เส้นทางโหดมากตาดขมึด ชันมาก จะขอลาตัวดีไหม มือใหม่หัดเดิน ยังไม่ถึงอ่ะ ดูผาข้างบน ไม้ ไปด้วยกัน เดี๋ยวแป๊บนึงไปเจอกัน เดินกัน เส้นทาง กลับสู่ทางลาดอีกครั้ง ถึงยัง อันนั้นจะใช่ยัง ไปดู ให้ทุกคนฟังจากเสียงหัวใจนะ เอ้ย เสียงหายใจ ไม่ใช่ อันนี้หอบไป มากันหลายคนเขาเดินกันไปหมดแล้ว นี่มีต้นสนด้วยอ่ะ สวยเชียว สภาพรองเท้า ยิ้มเข้ามา อุ้ยดอกไม้สวย ให้ดู ความงาม ดอกหญ้าในป่าปูนหรือเปล่า อุ้ยสวย ดอกไม้ข้างหลังเต็มเลย
เอาอยู่นี่ด้วยบ่
ดู เอาไปจับ ถึงแล้ว เดี๋ยวถ่ายดอกไม้ให้ดูก่อน ดอกไม้ข้างหลังเต็มเลยจ้า เป็นลานเลย สวยมาก ภาพลานทั้งทุ่งเป็นดอกไม้แบบนี้เลย
พอขึ้นมาถึงนะคะ ทุกคนก็ต้องมาหาสถานที่กางเต็นท์กัน น้องๆแก๊งโอฮาน่าเขาก็ใจดีมาก จองที่กางเต็นท์ให้ด้วย สบายแล้ววันนี้มีหนุ่มๆมาช่วยกางเต็นท์ให้ด้วยจ้า
เราบ้านน้อยหลังเล็ก ที่มีแต่คนช่วยกาง
คราวหลังเที่ยวแบบอื่นเถอะไปเที่ยวแบบอื่นดีกว่า
แบบนี้แหละ เข้ามาในบ้าน โชว์บ้านบ้านเราเป็นแบบนี้
พิสูจน์แล้วนะคะว่าการมาของฉันเนี่ย
เล็กๆ
แบบไม่ต้องมีอะไรครบก็สามารถมาเที่ยวได้
บ้าน ตอนนี้กำลังจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ มองเห็นข้างหน้าก็คือมีหมอกแล้ว เดินมาลานกางเต็นท์ที่ที่ราบสูงบริเวณวันนี้ก็ถือว่าโอเคดีมาก เมื่อเช้าเราไปน้ำตกตาดฟานมา อาจจะได้แบบรูปที่เป็นวิวที่เป็นแนวตั้ง ก็เอามาแปะใส่ เดี๋ยวนี้เราจะจบคลิปกันด้วย วิวพระอาทิตย์ตกดินจ้า นักเทล
เอ้าพี่อัดวีดีโอเหรอ
ใช่
นึกว่าถ่ายรูป
<laughs> นัก นักเทล นักเทลค่ะ เดี๋ยวมาจบด้วยพระอาทิตย์ตกดินนะ เห็นเปล่าวะ เห็นหมอกแน่ๆแหละ
อันนี้พี่ขอตัดนะ ตัดทิ้งตัดลง
เฮ้ย สวยงาม เห็นน้ำตกไกลๆโอ้
ถ้าดึกกว่านี้หน่อยนะบางทีอ่ะไอ้หมอกที่อยู่ข้างล่างจะลอยขึ้นมา
ไม่รู้ว่าเขา
เฮ้ยเขาถ่ายได้ป่ะไปถ่ายรูปกัน
เขาบอกว่าถ่ายได้
เออถ่ายได้ถ่ายได้
ยังยังไม่ไป
อ๋อ
พอดูวิวเสร็จนะคะ เราก็มารวมตัวทานข้าวด้วยกันค่ะ โดยมีสตาฟเนี้ยบของเราเป็นคนจัดเตรียมอาหารให้ หลังจากนั้นทุกคนก็จะแยกย้ายกันไปพักผ่อนค่ะ เพื่อเดินลงไปน้ำตกวันพรุ่งนี้เช้า ขอพาสมาตอนเช้าเลยนะคะทุกคน ตอนเช้าหมอกเยอะมาก เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักมากเช่นกัน
ลูกค้าทักมาถามครูสายดาวที่ตัด
ตอนนี้คือคือว่าฝนตกตอนเช้านะคะ ทุกคนกำลังทยอยเก็บเต็นท์กัน
ตอนแรกมีลูกทักมาถามว่า
บรรยากาศบริเวณ เดือน
พอบอก
กรกฎาคม
บ้านตอนไหน
ประมาณนี้เลย
เป็นเดือนนี้ประมาณ
สตาฟเนี้ยบอกว่า
เมื่อวันที่สิงหากันยาเหรอคะ
นี่คือปกติ
มันพูดมันพูดได้ไหมดอกไม้
ถ้าแบบบรรยากาศดีก็คือ
เอง
โอ้โหไม่ปกติแล้ว
จะอยู่บ้านตอนไหนวะ
เอาไปเอามาเขาแบบว่างั้นหนูไปตุลาเหมือนเดิมก็ได้ค่ะ
ให้ดู แบบนี้ แล้วเดี๋ยวทุกคนจะไปเดินน้ำตกกันต่อค่ะ
เรียบร้อยเดี๋ยวให้คุณวันใหม่ไปผัดครูสายดาว เวลาที่เราต้อง
เยี่ยม ขยับเลย <laughs> ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน หมอกเต็มไปหมดเลย ฝนปล่อยนิดนึง วันนี้จะไปเดินน้ำตกด้วย สู้ๆ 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 สู้ๆนะ
ไปกันค่ะ เราก็มาเดินลงน้ำตกตาดขมึดกันนะคะ ก็ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะคะ เพราะว่าฝนตกแล้วก็ตกตกหยุดหยุดเนาะ ก็เก็บกล้องบ้าง แล้วก็เอากล้องออกมาได้บ้างนะคะ ช่วงแรกก็จะเป็นทางลงซะส่วนใหญ่ค่ะ แล้วก็เห็นสตาฟบอกว่าขาขึ้นนี่แหละ จะเหนื่อย ระหว่างทางเราก็เจอวิวสวยค่ะ ก็เก็บมาฝากกันเนาะ ชอบหมอกชอบความเขียวของต้นไม้ใบหญ้าเขามากๆเลย สวยมากๆ ดูดิเห็นไหมทุกคน คิดเหมือนกันไหมว่าสวย ไปกันต่อเลยจ้า เพื่อน้ำตกตาดขมึดของเรา ทุกคนเห็นไหมว่าทางสวยมาก เป็นลำธารไหลมาแบบนี้เลย
คนน้ำตกตาดขมึด สวยมากใหญ่มากเลย ดูสิ อลังการเวอร์ ที่สุด
ลาไปด้วยน้ำตกตาดขมึดนะคะทุกคน จริงๆทริปนี้ยังเหลือน้ำตกตาดเยียงแล้วก็ร้านกาแฟด้วยนะคะ แต่ดันลืมถ่ายคลิปแบบปะติดปะต่อเอาไว้ ขอไว้แก้ตัวใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย